เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เอา หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับตัว Altis นะคะ ปี สองพันยี่สิบ มาให้ชมนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่สนใจที่น่าสนใจเพราะว่าของจ๊ะจ๋าเนี่ยมีให้เลือกประมาณ หกสิบ คันนะ แต่วันนี้หยิบคันนี้มารีวิวให้ดูเพราะว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะคะท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่ใช่ที่ประมาณนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ไม่เกิน แปดพัน บาทแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าออกรถแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้จริงๆนะคะ ไม่แสนเจ็ดนะ เป็นรถหน่วยงานผู้บริหารนะคะ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ สนใจเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ ความเดิมกันนะคะ คันนี้เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ ได้ปี สองพันยี่สิบ นะ ดูสภาพสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ไฟหน้าสวยกระจังหน้าเดิมนะคะ ซึ่งเราก็รับประกัน warranty โครงสร้างอยู่แล้วว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยคมชัดนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะท่านผู้ชมกระจังหน้าเดิมๆสวยๆนะคะ พร้อมกับความเดิมของตัวรถนะคะท่านผู้ชม นะคะเก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ เก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ได้ดิสสี่ล้อนะคะยางยี่ห้อดันลอปนะคะท่านผู้ชมนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะ ในส่วนของตัวนะคะ กระจกเนี่ยเป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี ซึ่งอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมาก คุณผู้ชมที่มองหารถมือสองโดยเฉพาะเป็นรถเก๋ง Altis นะคะ เพชรยนต์มีให้เลือกเยอะที่สุดในมีนบุรีในกรุงเทพเลยนะคะ สภาพตัวรถสวยเดิมจริงๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูเบาะแคปด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะแท้ standard เดิมโรงงาน และตัวฟิล์มเนี่ยเราก็ติดให้ใหม่เรียบร้อยเนี่ยทิชชู่ยังเหน็บไว้เลยนะ ฟิล์มเนี่ยเพิ่งติดให้ใหม่เลย คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมจริงๆ เอารถเดิมๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานในสภาพสวยๆได้เลยนะ ล้อแม็กด้านหลังไม่มีรอยเบียดนะคะท่านผู้ชมพวกดิสล้อหรือว่าช่วงล่างเนี่ยเราก็มีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มจริงๆนะคะ ถือว่าสวยคุ้มนะคะกับค่าตัว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และได้รถนะคะ เก๋งขนาดกลางไปไว้ใช้งาน ส่วนทะเบียนหนึ่งขอไข่กอไก่สามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ทะเบียนนี้ได้ติดกับตัวรถไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟท้ายเดิมไฟท้ายสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สภาพเดิมๆเลย นี่นะคะ ตัวรถสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยเหลืองเลยนะคะ ตัวเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ ดูสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาดูด้านท้ายกัน คือท้ายเนี่ยไม่มีชนมาแน่นอนนะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูนะ ให้ดูตรงซีลก่อนนี่ ซีลนะคะท่านผู้ชมนะคะซีลแท้ซีลเดิมเนี่ยรอยเล็บจิกเนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะแล้วก็ตัวน็อตสะโพกนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยๆเลยค่ะนะคะถ้ามองหารถมือสองเก๋ง Altis ทนทนไว้ใช้งานน้องจ๊ะจ๋าแนะนำเป็น Altis นะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันทั้งทนค่า maintenance การบำรุงรักษาก็ดีก็ง่ายนะคะคือไม่ได้ยุ่งยากเลยแล้วก็เราใช้ยาวๆใช้จนลืมไปเลยนะคะถึงเวลาเราค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวตามปกติดูแลตามอายุการใช้งานซึ่งเป็นรถที่ ปัญหาจุกจิกไม่แทบจะไม่มีแล้วก็เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะคะซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกแน่นอนนะคะด้านหลังมีแอร์หลังให้เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะนั่งนุ่มขับสบายขับสนุกค่ะนะคะบอกเลยขับสนุกแล้วบวกด้วยกับตัวรถโครงสร้างเดิมรถไม่มีชนแล้วก็ ตัวรถเนี่ยไม่เคยผ่านการติดแก๊สด้วยนะทุกคนนะคะ สภาพเดิมนะคะทั้งทนทั้งสวยทั้งคุ้มทั้งประหยัด แล้วก็รายได้ไม่ต้องเยอะมากด้วยนะคะที่จะเช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะก็เช่าซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะทุกคนนะคะเบาะเดิมเบาะแท้เบาะสวยนะคะตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยเดิมนะคะเป็นพวงมาลัยที่ติดมากับตัว รถเลยนะคะหน้าจอเป็นแบบยกลอยแบบนี้นะแต่ว่ารุ่นนี้นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G เนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยยังไม่มีนะคะกล้องถอยนะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ปรึกษากันก่อนได้นะคะว่าจะทำยังไงอยากได้กล้องถอยนะแล้วก็ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ ปุ่ม push start มีครบนะคะคอนโซลเกียร์อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะท่านผู้ชมนะคะรายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวจ้าจ๋าจะพามาชมตัวเครื่องยนต์นะบอกเลยคุ้ม นะคะคุ้มจริงนะคะแล้วรถเนี่ยเป็นรถหน่วยงานแล้วมีการเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพคุณลูกค้าไว้ใจนะคะทางบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะมีการรับประกันหลังการขายให้มีการการันตีหลังการขายนะคะว่า ลูกค้าซื้อไปเนี่ยถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี่กอไม้เนี่ยรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ อ่ะนะคะมาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องนะคะตัว ฝาสูบนะคะทุกคนนะคะนี่สภาพเดิม นะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆไม่มีการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะเครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนค่ะทนๆเลยนะคะใช้เป็นล้านกิโลเมตรก็สามารถวิ่งได้เครื่องยนต์ไม่พังนะคะลูกค้าส่วนช่วงล่างเราก็มีการเช็คนะคะมีการตรวจสอบให้แล้วนะคะเนี่ยนอกฝากระโปรงไม่มีถอดเลยถ้าเครื่องยนต์รถเดิมๆนะคะรถไม่มีการแก้ไขลูกค้าไปใช้งานต่อในระยะยาวๆได้เลยนะคะสำหรับเงื่อนไขนะคะในการเช่าซื้อรถที่เพชรยนต์ถามว่ายุ่งยากไหมนะคะจ๊ะจ๋าขอบอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าขอเพียงลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ขอเพียงลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะขอเพียงลูกค้านะคะมีรายได้สองเท่าของค่างวดของคันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ แล้วก็อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปหรือว่าบรรจุแล้วนะ นี่ออกได้เลยนะคะ ออกได้เลย แต่ถ้าอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องค้ำเลยนะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะทุกคน ออกง่ายจริง ๆนะคะ ออกง่ายจริง ๆนะคะ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้เนาะจ๋าเอามายกตัวอย่างให้หนึ่งคันนะ อยากให้รีวิวไฮบริดหรืออยากได้รีวิวสีขาวสีดำบอกได้เลยสีขาวสีดำก็มีไฮบริดก็มีเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนกดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าในช่องยูคาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจรีวิวรถเก๋งสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ